จังหวัดพิจิตร เมืองชาละวัน ดินแดนแห่งตำนานเก่าแก่ริมฝั่งแม่น้ำน่าน คลิปนี้จะพาไปรู้จักอำเภอต่างๆ ในจังหวัดพิจิตรว่ามีกี่อำเภอ อำเภออะไรบ้าง หนึ่ง อำเภอเมืองพิจิตร มี สิบหก ตำบล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ หมู่บ้าน สอง อำเภอตะพานหิน มี สิบสาม ตำบล เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน สาม อำเภอบางมูลนาก มี สิบ ตำบล เจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน สี่ อำเภอโพประทับช้าง มี เจ็ด ตำบล เก้าสิบเก้า หมู่บ้าน ห้า อำเภอโพทะเล มี สิบเอ็ด ตำบล เก้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน หก อำเภอสามงาม มี ห้า ตำบล แปดสิบ หมู่บ้าน เจ็ด อำเภอวังทรายพูน มี สี่ ตำบล ห้าสิบเจ็ด หมู่บ้าน แปด อำเภอทับคล้อ มี สี่ ตำบล ห้าสิบหก หมู่บ้าน เก้า อำเภอสากเหล็ก มี ห้า ตำบล สี่สิบสี่ หมู่บ้าน สิบ อำเภอดงเจริญ มี ห้า ตำบล ห้าสิบห้า หมู่บ้าน สิบเอ็ด อำเภอบึงนาราง มี ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน สิบสอง อำเภอวชิรบารมี มี สี่ ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน จังหวัดพิจิตร มี สิบสอง อำเภอ แปดสิบเก้า ตำบล ประมาณ เก้าร้อย หมู่บ้าน ผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ